อเนื่องแล้วแฟนๆบอกว่าอยากให้วิเคราะห์คู่เสกสรรซอลินอูหน่อยจากที่เจอซอลินอูมา
ผมมองว่า พี่เสกสรรเขาดีกว่าครับผมเพราะว่าเขาครบเครื่องมากกว่าครับผม แล้วก็ แต่ซอลินอูก็แข็งแกร่งมากครับผมแต่มองทางพี่เสกสรรครับ
รีวิวจากผู้เจอจริง <laughs> จะเป็นไงบ้างไฟนั้นที่เจอกับซอลินอูแบบ
โอ้ยผมออกอาวุธหนักทุกลูกนะครับผมเหมือนเตะกระสอบเลยครับ เตะจนหมดเตะจนแทบหมดแรงครับก็ พี่เขาแข็งแรงจริงครับแข็งแรงจริงแข็งแรงมาก
แต่เสกสรรก็ไม่ใช่คนที่ไม่แข็งแรงนะก็อึดเหมือนกัน
ใช่พี่เสกสรรเขาแข็งแรงมากครับผมแต่ผมว่าซอลินอูแข็งแรงกว่า
ก็น่าจะเป็น
ผมว่า
แต่ว่าถ้าเป็นความเป็นมวย
ถ้าเรื่องความแข็งนะครับผมซอลินอูแข็งกว่าแต่ความ
ครับ อ่า
หลากหลายอาวุธเยอะฉลาดผมมองไปทางพี่เสกสรรครับพี่เสกสรรน่าจะดีกว่า
อาวุธ คุณก็คือถ้าเป็นคู่เอกนี่คือเป็นแบบชิงจังหวะกันนี่คู่นี้ก็ ใส่กัน
คู่นี้ใส่กันอย่างเดียวแน่นอนนะผมไม่มีใครถอยไปถอยมาแน่นอน